ใครที่ชอบสายสปอร์ตชอบขับแบบมีพละกำลังนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ดีกว่านะ Civic FK นะครับ เครื่อง 1.5 เป็นตัวเทอร์โบ ซึ่งตัวนี้ไปผลิต 18 นะครับ จด 19 รถสวยมากครับ ตัวนี้โครงสร้างเดิมสีเดิมจากโรงงาน อ่ะ มาดูดีกว่านะครับ segment นิดนึง ตัวนี้มาพร้อมกับไฟที่เป็น LED เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก สีนี่คือฉ่ำๆเลยนะครับ สีสวยมากนะครับเพื่อนๆนะ แล้วมาดูครับทรงใหม่ ตัวนี้จะจัดเป็น CE 28 นะครับ ที่หน้ายางอยู่ที่ 215 แก้มยางอยู่ที่ 40 นะครับ ตัวนี้ขอบ 17 นะ fitment ประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะ ประมาณนั้นเพื่อให้เราขับสบายที่แบบว่าไม่ติดจนเกินไปเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวในโคม แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้ครับ กุญแจเป็นระบบ Remote Engine Start นะครับ นั่นคือเราล็อกประตูนะครับ แล้วก็สามารถกด start ด้วยนอกรถนะครับ มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของภายในก็จะคุมธีมมาเป็นสีดำนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ สภาพเบาะนี่คือประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับ ตัวนี้มี paddle shift ด้วยนะครับ ที่พวงมาลัยกันด้วยนะครับ หน้าจอจะเป็นตัว touch screen นะครับ แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ มีเบรกมือระบบไฟฟ้ากันด้วย แต่ว่าก่อนฟังราคามาดูท้ายกันก่อนนะครับแฮชแบ็กจัดทรงสวยๆเลย เห็นไหมครับ พื้นที่ clearance นี่คือดีมากนะครับ สามารถพับเบาะได้เพิ่มพื้นที่ clearance ได้ ตัวนี้เกะกะลูกตาก็สามารถที่จะนี่ครับ พับเก็บได้นะครับ มันก็จะไม่เกะกะละ ตัวนี้จอดอยู่ที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับ อยู่ปทุมธานี ซึ่งใครไปไม่ถูกนะครับ สามารถ search Google Map ได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 699,000 ครับ เป็นเจ้าของได้เรียบร้อยนะครับ เงินเดือน 20,000 up นะครับ ทักมาคุยกันได้หรือว่าต่ำกว่านะครับ เราจะมีที่ปรึกษาการขายนะครับ บอกคุณพี่อยู่นะครับว่าควรทำยังไง ใครที่อยากได้คันนี้นะครับ รับประกันเพิ่มเติมคือเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ 36 รายการ ชุดเกียร์อยู่ที่ 33 รายการนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจพิมพ์คอมเมนต์มาเจอกัน